ทำยังไงออกกำลังกายยังไงนะคะให้นมมันฟูขึ้นมันเต่งขึ้นอ้าวแล้วที่เคยได้ยินว่าออกกำลังกายแล้วนมหายเนี่ยมันยังจริงอยู่หรือเปล่าคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับภัทรอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่สาวๆหลายคนรอคอยแน่นอนค่ะเพราะว่าคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของหน้าอกหน้าใจนะคะเรื่องของนมนมเป็นหลักเลยทุกคนแต่ก่อนอื่นนะคะทุกคนก่อนจะเข้าเรื่องอะไรใดก็แล้วแต่เนี่ยอยากให้ทุกคนกด subscribe ช่องนี้และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนนะคะและเราไม่ได้มีเพียงแค่ช่อง YouTube นะคะทุกคนเรายังมีช่องทางการติดต่ออีกมากมายนะคะโดยเฉพาะ ไลน์ แอดแอดไว้เลยค่ะทุกคนเพราะว่าภัทรแจกโปรแกรมออกกำลังกายฟรีนะคะกติกาการขอโปรแกรมออกกำลังกายฟรีก็คือง่ายมากนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ค่ะกดไลค์แคปหลักฐานว่าคุณทำครบทั้งสองอย่างแล้วนะคะก็และก็ส่งนะคะไปที่ ไลน์ แอดของเราก็รับโปรแกรมฟรีประจำเดือนนั้นไปเลยค่ะและสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาโปรตีนที่รสชาติทานง่ายเนี่ยภัทรแนะนำตัวนี้เลยค่ะดุยเธอถ้าใครที่ไม่ชอบกินอาหารเสริมหลายๆตัวนะคะอยากจะกินทีเดียวแล้วจบเลยเนี่ยดุยเธอตอบโจทย์มากๆรสชาติอร่อยละลายน้ำง่ายนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยทุกคนถ้าอยากได้โปรโมชั่นเด็ดๆนะคะหนึ่งแถมหนึ่งเอยสองแถมหนึ่งเอยเนี่ยก็เข้าไปที่ ไลน์ แอดได้เลยค่ะที่มาของคลิป YouTube นี้นะคะก็มาจากประสบการณ์ส่วนตัวของทางนี้เองนะคะและเราก็ได้ไปเล่านะคะเรื่องเนี้ยใน Twitter ซึ่งบอกเลยว่าเฮ้ยมีหลายคนที่ยังไม่รู้ทั้งๆที่เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบมีประโยชน์กับชีวิตของเรากับน้องหนมนมของเรามากนะคะก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังเล่าให้ทุกคนฟังนี้ค่ะว่าภัทรเนี่ยออกกำลังกายมานานแล้วจะบอกว่าช่วงแรกของการออกกำลังกายเนี่ยนะบอกเลยว่าทางเราเองก็มีความนอยหนึ่งเรารู้สึกว่าการที่เราจะเป็นผู้หญิงที่หุ่นดีได้เนี่ยเราต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไปตอนที่เราอ้วนเนี่ยเราก็มีพอมีบ้างกรุบกริบแต่ตอนที่เราผอมลงเนี่ยอาหุ่นดีก็จริงนะคะแต่นมหายไปเนี่ยจะให้ขึ้นรูปอินเสิร์ตสมัยตอนที่ภัทรแบบไม่มีอะไรเลยเป็นของตัวเองนะคะ <laughs> ไม่มีนมไม่มีก้นคือช่วงนั้นเป็นช่วงแรกของการออกกำลังกายของการลดน้ำหนักค่ะทุกคนคือ cardio หนักมากคุมอาหารหนักมากนะคะจะบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยคิดว่าตัวเองหุ่นดีมากเลยนะไอไอที่ไม่มีอะไรแบบนี้แหละแต่ความมันน้ำมันโหน่งเนี่ยมันคือเกินร้อยนะคะคิดว่าตัวเองหุ่นดีมากคือผอมลงมาเยอะมากนะคะแต่นมไม่มีก้นไม่มีนะคะไม่หนำซ้ำเป็น skinny fat ด้วยพฤติกรรมตอนนั้นที่ภัทรทำเนี่ยก็คือง่ายๆเลยกินน้อยพยายามควบคุมการกินอย่างมากกินโปรตีนไม่ถึงและ cardio โดยที่ไม่เวทเทรนนิ่งเลยคือทางเราไม่ชอบการเวทเทรนนิ่งเลยทุกคนและพอตอนหลังเนี่ยเรามีความรู้เพิ่มขึ้นเฮ้ยมีความเพิ่มพูนสติปัญญาและรอยยังในสมองดิฉันก็เลยได้หุ่นแบบนี้มาค่ะทุกคนก่อนจะไปบอกว่าทำอะไรบ้างแล้วเหตุผลในการที่จะแบบทำให้มันเป็นแบบนี้เนี่ยมันคืออะไรนะคะทุกคนต้องเข้าใจ Anatomy หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของน้องนมนมก่อนนะคะเอาจริงป่ะคือตอนเนี้ยถ้าพูดคำว่านมปุ๊บกูต้องทำแบบอย่างนี้ตลอดเวลาซึ่งเป็นอะไรก่อนนะ เป็นอะไรก่อน Anatomy หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของน้องหนุ่มนมเนี่ยนะคะก็ตามภาพนี้เลยค่ะทุกคนจะเห็นได้ว่ามีไขมันเป็นส่วนประกอบหลักเลยนะคะเรียกได้ว่าแบบเฮ้ยทั้งนี่ของน้องเขาเนี่ยไขมันนี่คือแบบเยอะมากๆเลยนะคะดังนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมนะคะตอนที่เราลดไขมันเนี่ยนมของเราจะหายไปด้วยก็เพราะว่าไขมันมันหายไปไงแล้วก็คืออย่างที่ภัทรเคยบอกไปนะคะว่าไอการที่ไขมันมันหายไปเนี่ยนะคะมันไม่ได้แบบว่าเอ้ยแกฉันจะหายแค่ตรงพุงฉันจะหายแค่ตรงขาไม่ค่ะคือน้องอยากหายตรงไหนก็คือหายแล้วยิ่งใครที่แบบนมแบบไม่ได้รักฉันนะคะพระเจ้าบอกว่าเออแกมีนมแค่นี้ก็พอมีนมแค่พอใช้นะคะมันก็จะไปไวมากซึ่งอีเนี่ยเป็นคนหลังพระเจ้าไม่รักนะคะเอานมไปก่อนเลยนะช่วงนั้นคือแฟบมากๆนะคะแต่ทุกคนดูอนาโตมีน้องนมอีกหนึ่งรอบค่ะภายใต้ก้อนไขมันนะคะที่เรากำลังจะบอกว่าเอ้ยเตรียมตัวบอกลาเตรียมตัวจากไปนะคะน้องก็จะมีก้อนนะกล้ามเนื้อนะคะอยู่ข้างใต้เห็นไหมตรงแดงๆเนี่ยนะคะอีก้อนกล้ามเนื้อเนี่ยแหละค่ะจะเป็นแบบผู้ช่วยชีวิตเรานะคะจะบอกเลยว่าการที่มันมีกล้ามเนื้ออยู่ข้างใต้เนี่ยนะข้อดีก็คือถึงแม้ว่าไขมันจะหายไปนะคะแต่กล้ามเนื้อเนี่ยเราสามารถทำให้เขาฟูขึ้นเต็มขึ้นเต่งตึงขึ้นมาได้นะคะด้วยการเล่นเวทเทรนนิ่งและการกินอาหารนะคะให้สารอาหารมันเพียงพอที่เขาจะไปสร้างกล้ามเนื้อได้พารู้สึกว่าหน้าอกตัวเองเนี่ยเป็นทรงขึ้นจากการที่เราเล่นเวทเทรนนิ่งคือพอเราเล่นเวทเทรนนิ่งแล้วกล้ามเนื้อของเรามันฟูขึ้นอะไอเนื้อที่มันมาฟูขึ้นมาแทนไขมันที่หายไปเนี่ยมันจะช่วยแบบยกกระชับและทำให้ทรงของหน้าอกเนี่ยเป็นแบบทรงมากขึ้นทีนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่แล้วการที่เราเล่นเวทเทรนนิ่งเนี่ยนมเรามันจะไม่แข็งหรออ่ะทุกคนย้อนกลับไปดู Anatomy หนึ่งศูนย์หนึ่ง เมื่อกี้อีกรอบนึงนะคะคือมันมีความแบบเป็นชั้นที่แยกกันชัดเจนมากๆนมของเราเนี่ยนะคะชั้นบนเนี่ยมันก็จะเป็นก้อนไขมันซึ่งมันจะลดเนี่ยนะมันก็จะลดไอ้ตรงนั้นแหละชั้นบนนะคะส่วนชั้นที่อยู่ข้างใต้ลงไปเนี่ยก็คือกล้ามเนื้อดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราสร้างกล้ามเนื้อที่มีลักษณะที่มันแข็งๆขึ้นมานะคะมันจะอยู่ข้างใต้ผิวบนเนี่ยก็ยังเป็นไขมันอยู่ใครที่กำลังกังวลว่าเฮ้ยเล่นเวทเทรนนิ่งแล้วนมจะแข็งนมจะแข็งเหมือนผู้ชายเนี่ยโอกาสที่มันจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันน้อยมากๆเพราะยังไงก็แล้วแต่เราก็ยังจะต้องมีชั้นบนนะคะ cover อยู่คือของผู้ชายทุกคนเขาไม่ได้มีแบบเป็นก้อนไขมันแบบนี้เลยนะคือคนละเรื่องละราวเลยนะคะดังนั้นใครที่กังวลเรื่องนมแข็งอยู่เนี่ยไม่ต้องกังวลจ้าทีนี้มาเข้าสู่วิธีการค่ะที่จะทำให้นมของเราฟูขึ้นเต่งตึงขึ้นนะคะทำอย่างไรอย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยแหละเป็น key ที่สำคัญมากๆเราต้องเพิ่มพูนน้องเขาขึ้นมาค่ะภัทรพูดไปแล้วนะในหลายคลิปมากๆเลยนะคะว่าวิธีการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยจะบอกว่าไม่ว่าส่วนไหนเนี่ยก็ใช้วิธีการเดียวกันแต่แค่ว่าเราจะออกกำลังกายคนละท่าแค่นั้นเองนะคะเพราะมันมี move ของแต่ละ muscle เนาะที่เราจะต้องแบบทำให้มันถูกต้องวิธีการสร้างกล้ามเนื้อนะคะก่อนที่จะไปสู่เรื่องของการออกกำลังกายนี่นะบอกเรื่องของอาหารก่อนคือถ้าเราเนี่ยยังยึดติดนะคะกับการเป็นเฮ้ยสาวร่างบางจะต้อง cardio อย่างเดียวแล้วจะต้องกินน้อยเนี่ยคุณจะสร้างกล้ามเนื้อได้แบบไม่หนำใจ ทุกคนคือมันแข็งแรงขึ้นแหละแต่ว่ามันจะไม่ค่อยขึ้นและที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณกินน้อยเกินไปเนี่ยนะคะนอกจากว่ากล้ามเนื้อมันจะไม่ค่อยขึ้นแล้วเนี่ยนะมันจะยังส่งผลว่าแบบเหมือนทุกคนนึกออกปะเหมือนอาหารไม่เพียงพอจะสร้างอ่ะมันจะเอฟเฟกต์กับร่างกายเราหลายอย่างมากๆเช่นบางคนแบบผมร่วงบางคนแบบเอ้ยรู้สึกว่าตัวเองแบบไม่แข็งแรงเหมือนเดิมเหนื่อยง่ายล้านอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเรื่องอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญมากอย่ากินน้อยปริมาณสำคัญสัดส่วนสารอาหารก็สำคัญเหมือนกันคาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนยุคสมัยก่อนเนี่ยคนอาจจะกลัวคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันมากแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันสำคัญหมดเลยนะคะสามอย่างเนี่ยเขาเรียกว่า macronutrient ที่คุณควรจะกินแต่กินในปริมาณที่มันเหมาะสมค่ะทุกคนพัดบอกเลยนะว่าถ้าออกกำลังกายเล่นอกเนี่ยมันมีหลายท่ามากๆแล้วพัดก็เคยเล่นมาหลายท่าแล้วแต่สามท่าเนี่ยเป็นท่าที่พัดรู้สึกว่ามันเริ่มต้นง่ายใครที่แบบมีอุปกรณ์น้อยนะคะก็สามารถจะเริ่มต้นจากสามท่านี้ได้ท่าที่หนึ่งค่ะคือท่า push up หรือว่าวิดพื้นนะคะใครที่แบบเป็นสาวน้อยนะแบบอกไม่มีแรงอย่างดิฉันมาก่อนนะคะคุณไม่สามารถจะ push up แบบเต็มตัวได้หรอกเพราะว่ามันยากนะดังนั้นเนี่ยการ push up นะคะโดยใช้ knee push up เนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีมากๆและสามารถเพิ่มความแข็งแรงนะท่าที่สองค่ะคือท่า bench press นะคะท่า bench press หรือว่า dumbbell press เนี่ยนะเป็นท่าที่แบบเรานอนลงไปแล้วเราก็แบบ move นะคะยกนะออกแรงต้านนะคะน้ำหนักที่มันแบบทับลงมาบนตัวเรานะคะซึ่งท่าเนี้ยก็เป็นท่าที่โดนอกแบบจริงจังมากๆเหมือนกันนะคะใครที่แบบไม่มี bench ไม่มีตัวม้านั่งเนี่ยคุณสามารถนอนที่พื้นได้ออกกำลังกายแบบบนพื้นได้แต่ move มันจะได้ไม่ลึกค่ะคือเวลาที่จังหวะที่เราลงมาเนี่ยมันจะแบบติดพื้นนะทุกคนดังนั้นถ้ามี bench มันจะโดนกว่าแน่นอนนะคะอ่ะหลายคนบอกว่าพี่ก็อี bench เนี่ยแหละเวลาไปยิมเนี่ยเห็นผู้ชายนะเห็นหลายคนเนี่ยนะคะปรับองศาของ bench เนี่ยแตกต่างกันไปคือเขาทำไปเพื่ออะไรคือเขาทำไปนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วกล้ามเนื้ออกเนี่ยนะคะมันมีแบบมีการแบ่งแบ่งบนแบ่งกลางแบ่งล่างนะคะไอการปรับเก้าอี้เนี่ยแหละค่ะมันคือการปรับมุมในการที่จะทำให้เรานะคะสามารถแบบโดนอกต่างๆเนี่ยได้อย่างตรงประเด็นมากขึ้นนะคะท่าสุดท้ายคือท่า fly ค่ะท่านี้จะไม่ใช่ท่า compound แล้วแต่เป็นท่า isolate ทุกคนดังนั้นเนี่ยพอมันไม่ได้มีกล้ามเนื้ออื่นๆเข้ามาช่วยน้องอกก็จะต้องทำงานอย่างเต็มที่นะคะน้ำหนักที่ใช้ในท่านี้เนี่ยมันก็เลยน้อยกว่าเนาะท่าอีกสองท่านะคะที่เราพูดไปแล้วก่อนหน้าจบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้สาวๆหลายคนเนี่ยมาเวทหน้าอกมากขึ้นคือเอาจริงๆนะพัดเห็นอะคนทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแบบปั้นก้นอะไรมาเยอะมากคือพัดเองก็ทำเหมือนกันแต่ความจริงแล้วเนี่ยเวทอกเนี่ยนะช่วยทำให้ชีวิตเราดีขึ้นหลายอย่างมากๆไม่ใช่แค่เรื่องแบบทรงนมสวยอย่างเดียวนะแต่มันเป็นความแข็งแรงนะคะของ upper body เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนบนของร่างกายเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าอกกับหลังเนี่ยนะมันเป็นอะไรที่แบบใหญ่ มากๆเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณทำให้เขาแข็งแรงแข็งแรงเท่ากันนะ มีกล้ามเนื้อมากขึ้นมาเนี่ย มันก็ช่วยส่งเสริมทำให้แบบ figure มันดี แล้วก็ความแข็งแรงของเราโดยรวมนะคะ มันดีมากขึ้นด้วยทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มานะ บอกกันให้รู้นิดนึงว่าชอบคอนเทนต์แนวนี้ไหมนะคะพัดจะได้หาเรื่องราวต่างๆ มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกค่ะ แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย